สวัสดีครับเรียนท่านรัฐมนตรีครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ดรวินัยกะหล่ำครับจากสำนักวิชาทรัพยากรทางการเกษตรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับในส่วนของ งานที่เกี่ยวกับน้ำที่น่านนะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานวิจัยแห่งชาติแล้วก็มีบางส่วนกับหน่วย พัฒนาพื้นที่บพทบูรณาการการภายใต้อวเรานะครับก็งานระดับภาพรวมน้ำท่วมปัจจุบันเนี่ยก็ทีมจุฬาได้ไปร่วมกับบูรณาการทีมจังหวัดทำเรื่องของการพยากรณ์นะครับเพื่อเตือนภัยเพราะว่าน่านมันมาเร็วไปเร็วอะไรเงี้ยครับก็เตือนล่วงหน้าว่าจะท่วมตรงไหนลึกเท่าไหร่หรือว่าในอนาคตก็จะทำเรื่องของหลักที่จะไปเตือนภัยน้ำท่วมว่าถ้าน้ำท่วมตรงจุด เอ็น หนึ่ง ที่สถานีวัดหลักเนี่ยเรามันจะท่วมไปถึงไหนอย่างไรเนี่ยก็อยู่ในแผนที่กำลังดำเนินการนะครับแล้วก็ ตอนนี้นอกจากน้ำท่วมแล้วเนี่ยก็จะประเมินว่ามันเสียหายเท่าไหร่ครับซึ่งอาจารย์พงศักดิ์
จริงๆวันนี้ณวันนี้เราเสียหายห้าพันล้าน ห้าพันล้านแต่ว่าถ้าสถานการณ์ปัจจุบันถ้าเราดูที่อีสานตอนนี้ดีขึ้นสถานการณ์มันคลี่คลายแล้วแต่ว่าปัญหาปัจจุบันคือ ภาคเหนือ ตอนนี้จังหวัดน่านเสียหายห้าพันล้านที่เราที่เราแท็กใช้ข้อมูลดาวเทียมนั้นเราจะเห็นข้อมูลนี้ทุกวันจริงๆเรารัฐบาลสามารถเห็นได้เลยปัจจุบันความเสียหายที่เกิดขึ้นรายวันเราเห็นรายตำบลเลยเพราะในแต่ละตำบลความเสียหายเป็นเงินเท่าไหร่เป็นคนเท่าไหร่ปัจจุบันถ้าเราดูภาคเหนือก็ประมาณแสนคนที่ว่าอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมแล้วก็ตีเป็นเงิน ห้าพันล้านซึ่งเดี๋ยวนี้ก็
ตอนเราต้องมีที่นั่งที่มาน่านแล้วสมมติพอมันไหลต่อมาเนี่ยเขาคือจังหวัดที่อยู่ที่จะรอรับน้ำจากข้างบนไหมคะ
ใช่เพราะว่าจริงๆเดี๋ยวน้ำจากน่านมันจะไปเข้าเขื่อนสิริกิติ์
ค่ะ
แต่ว่าถ้าถ้าน้ำตรีสังเกตตอนนี้ปัญหาจากโซนนี้มันลงมาที่เริ่มลงมาที่สุโขทัย ตอนนี้
สุโขทัยโดนต่อไปจาก
อันนี้เราเห็นสุโขทัยเราเห็นว่าแต่ละตำบลที่สุโขทัย เราคำนวณได้หมดเลยว่าความเสียหาย
เราเราส่งต่อไปค่ะเราส่งต่อไปแล้วให้เขาไปไปไปเตือนภัยเองถูกไหมคะหมายถึงว่าเราประสานข้อมูล
ตอนนี้ก็เชื่อมของทางน่านที่ว่าลงไปหาทางท่านผู้ว่าแล้วก็ลงไปลงที่อบต
แล้วเราจากตรงนี้เนี่ยคิดว่าจะไปถึงไหนกันบ้าง
จริงๆเราเห็นตัวเลขที่ที่เป็นคนแล้วก็เงิน ก็ว่าเดี๋ยวสถานการณ์ก็จะค่อนข้างที่ดีขึ้นแต่ว่าถ้าถ้าจะเชื่อมเราสามารถที่จะบอกคนกับเงินว่าเสีย
ครับผมจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ครับ ตัวระบบนวัตกรรมตัวนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ทำแล้วใช้ในการบริหารจัดการของจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นตัวหนึ่งที่ในประเทศที่เป็นต้นแบบอย่างที่ท่านรัฐมนตรีท่านทราบว่าการนั้นเราเตือนภัยน้ำท่วมเนี่ยนอกจากพยากรณ์แม่นยำแล้วเนี่ยมันยังไม่พอมันต้องมีอุปกรณ์เครื่องมือสนับสนุนเขาด้วยของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ทำที่จังหวัดเชียงใหม่มาหลายปีแล้วก็ได้ใช้ประโยชน์นะครับก็คือเราจะมีนอกจากพยากรณ์ล่วงหน้าให้แม่นยำเลยคือสิบสองชั่วโมงเป๊ะนะครับแล้วก็จะมี flood map แผนที่น้ำท่วมว่าพื้นที่ไหนที่ท่วมบ้างคนที่อยู่ข้างนอกก็ไม่ต้องกังวลอะไรแต่ด้านในน้ำท่วมก็ต้องระวังนอกจาก flood map ที่แสดงถึง แผนที่อพยพเส้นทางการอพยพต่างๆนั้นเนี่ยเรายังมีอุปกรณ์ flood mark ครับของสากลเลยก็คือจะมี flood mark แสดงว่าความลึกของน้ำในบริเวณที่น้ำเข้ามาท่วมเนี่ยจะลึกขนาดไหนบางที่เนี่ยถ้าลึกน้อยก็ไม่ต้องห่วงอะไรมากแต่ที่ลึกมากต้องอพยพคนรถยนต์เราไม่ให้จมน้ำซึ่งตรงนี้ครับเป็นตัวที่เมื่อเมื่อตอนปีที่แล้วตอนน้ำท่วมใหญ่ปีหกเจ็ดปีที่แล้วท่านนายกรัฐมนตรีไปผมก็ท่านก็บอกว่าอาจารย์อยากให้อาจารย์ขยายผล ในเรื่องของ flood mark ปี เดือนตุลาปีสองสี่ซึ่งสูงสุดในเชียงใหม่ก็ตัวนี้ก็ได้รับทางวชให้งบประมาณมาทำเพิ่มเติมตามที่ท่านนายกท่านสั่งการไปก็วันนี้เสร็จแล้วเราจะมีเข้าไปในเว็บไซต์สามารถดูได้ว่าน้ำท่วมเชียงใหม่เนี่ยถ้าเกิดน้ำมาเนี่ยเขาจะรู้เลยครับว่าตรงไหนท่วมขนาดไหนคือเรามันไม่ได้ท่วมเท่ากันครับมันจะท่วมบางที่ก็ลึกบางที่ก็ตื้นและตรงกลางเราก็จะเป็นตอกแก่งเอาไว้เป็นเกาะ สามารถอพยพคนที่มีผลเข้าไปได้ตัวนี้เป็นต้นแบบที่วันนี้น่าจะเป็นที่เชียงใหม่ที่เดียวที่ทำแล้วก็จะขยายผลไปที่จังหวัดอื่นครับ สุโขทัยไปช่วยไหมครับ
จากทีมมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์โดยในอดีตครับทางมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ร่วมกับทางวชได้ร่วมกันสร้างแผนที่แผนที่แผนที่ที่น้ำท่วมในประเทศครับในปัจจุบันเราได้นำแผนที่นั้นมาประยุกต์ร่วมกับ ทางชุมชนครับโดยเราจะเจาะเข้าไปในระดับชุมชนไม่ใช่เพียงแค่ระดับประเทศ ก็เราจะเริ่มต้นด้วยสองชุมชนครับคือในบริเวณบ้านแม่มอกจังหวัดเชียงรายแล้วก็หมู่บ้านดอยแหลมจังหวัดเชียงใหม่เราจะนำแผนที่ที่เราสร้างมา เป็นสีแดงและสีเขียวคือความเสี่ยงสูงสามสิบประมาณในแต่ละพื้นที่มาพลอตร่วมกับตัวที่อยู่อาศัยของชาวบ้านในชุมชนนั้นจริงๆเลยว่าบ้านของแต่ละชาวบ้านตั้งอยู่ตรงไหนบ้างในแผนที่นี้ชาวบ้านจะได้ตระหนักรู้ว่าเขาอยู่ในพื้นที่เสี่ยง บ้านที่เขาอาศัยอยู่มีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน ในจุดนี้จะมีทั้งสีแดงสีเหลืองที่บอกว่าสีแดงก็คือ มีความเสี่ยงมาก ต่อเมื่อดินถล่มลงมาแล้วบ้านมีโอกาสจะถล่มผ่านไปได้ สีเหลืองก็จะมีความเสี่ยงต่ำโดยแล้วก็ในปัจจุบันจะมีการพัฒนาตัว แอปพลิเคชันในการเตือนภัยเนื่องจากน้ำฝนที่ตกลงมาเราได้นำเข้ามาแอปพลิเคชัน เพื่อให้ชาวบ้าน ในในสองชุมชนนี้ครับ ใช่ครับ อยู่ในโซนสีแดงเพื่อดูว่าน้ำฝนที่ตกลงมามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหน มันจะมีเกณฑ์สามสามรูปแบบ โดยชาวบ้านจะได้รู้ว่าถ้ามันมีช่วง มีความเสี่ยงสูงเขาจะต้องอพยพออกมาเมื่อไหร่ อันนี้เป็นแผนที่ที่บอกตอนที่ว่า ทางปันเราสามารถดูได้เรียลไทม์จากทาง
ระวังโดน
ความความเสี่ยงความเสี่ยงต่ำ
ระวังโดน
อันนี้เป็น
สวัสดีครับท่านรัฐมนตรีครับ จากคณะวิศวกรรมศาสตร์พระจอมเกล้าธนบุรีครับ อันนี้เป็นนวัตกรรมที่เราได้รับการสนับสนุนเพื่อที่จะเอาออกซิเจนเกรดการแพทย์ที่มีความเข้มข้นสูงนะครับ อัดเข้ามาอยู่ในกระป๋องแล้วมันสามารถที่จะพกพา ก็เหมาะกับผู้เปราะบาง แล้วก็ผู้ป่วยทางด้านโรคทางเดินหายใจที่วันนี้น้ำท่วมแล้วเนี่ยเขาไม่สามารถเดินทางไปยังศูนย์บริการพยาบาลหรือว่าแม้กระทั่งโรงพยาบาลเองที่ยังต้องมีการจัดตั้งศูนย์ฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ครั้งละสามวินาที แล้วก็ใช้ได้ห้าสิบครั้งต่อหนึ่งกระป๋องครับ จริงๆเราทำสมัยตอนที่มีโควิด แล้วก็ตอนนี้ก็อยากจะนำไปใช้กับน้ำท่วมหรือว่าผู้ที่ต้องหลบในบังเกอร์ต่างๆทุกอย่างนะครับ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะมารับไปวันนี้
ครับ ครับขอบพระคุณครับครับ
อันนี้เป็นโดรนกู้ภัยค่ะที่จะมอบให้กับเพื่อนพึ่งพาค่ะ
ในส่วนของสมาคมเรานะครับก็ได้รับการสนับสนุนจากวชครับจัดตั้งศูนย์กู้ภัยโดรนเพื่อสนับสนุนเมื่อเกิดภัยพิบัติครับซึ่งปัจจุบันนี้มีศูนย์ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็จังหวัดสงขลาอยู่สองศูนย์ครับซึ่งแต่ละศูนย์ก็จะมีทั้งโดรนสำหรับตรวจลาดตระเวนตรวจตรวจสอบตอนกลางคืนแล้วก็โดรนลำเลียงครับซึ่งโดรนหนึ่งลำเนี่ยสามารถลำเลียงได้ถึงห้าสิบกิโลกรัมครับ
เขาเป็นที่ที่ที่เขาทำ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีไป ครับแล้วก็ ใช่ครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เราไปฝึกอบรมให้เนี่ยปัจจุบันนี้ก็ไปสนับสนุนที่จังหวัดน่านในส่วนหนึ่งเช่นกันครับกับจังหวัดเชียงราย
เรามีกี่ตัวนะ
ตอนนี้มี เก้าตัวครับ
ตัวหนึ่งเท่าไหร่
ตัวหนึ่งราคาครึ่งล้านได้อยู่ครับถ้าตีเป็น
ห้าสิบ
ห้าสิบกิโล
ห้าสิบ
รัฐมนตรีไม่น่าจะถึงห้าสิบ
ไม่ถึง
ตรงนี้เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินะครับสำหรับช่วยย่อยสลายโลหะหนักนะครับที่มากับตะกอนตะกอนของดินที่มากับน้ำนะครับโลหะหนักตัวอย่างเช่นสารหนูครับตอนนี้ที่เป็นปัญหาในแม่น้ำกกนะครับแล้วก็ทำให้การเกษตรมีปัญหาครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้สามารถย่อยสลายนะครับตัวโลหะหนักได้นะครับภายในหนึ่งเดือนครับผม แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะครับพื้นที่ที่ไม่ใช่น้ำท่วมนะครับก็สามารถใช้ได้ด้วยครับ แล้วก็ใช้ได้กับพืชทุกชนิดครับ จริงๆต้นทุนน้อยมากครับ
ขวดเท่าไหร่คะตอนนี้ก็กี่ไร่
ครับขวดหนึ่งเนี่ยสามารถใช้ได้ประมาณสิบไร่ครับ ครับต้นทุนเนี่ยหลักสิบครับแต่ว่าเวลาเราขายเราขายราคา
ต่อภาคสองจังหวัด ก็ตามที่นำเรียนครับว่ามีหลายท่านที่ จะได้
นอกจากข้อมูลภาพดาวเทียมนะครับจะมีทั้ง ซี ซี ที วี นะครับผมมีข้อมูลผิวน้ำมีข้อมูลของสถานะสรุปก็ง่ายอย่างนี้มีการอัปเดตทุกชั่วโมงครับผมแล้วนอกเหนือจากดูเนี่ยให้ดูภาพแจ้งมีเป็นเท็กซ์ด้วยคาดการณ์ได้ว่าน้ำไหนถ้ารัฐมนตรีเห็นแล้วก็เมื่อกี้ออกข่าวครับฝายที่สุโขทัยแตกครับผม แตกเนี่ยตรงนี้จุดปุ๊บพอแตกมาปุ๊บเนี่ยประชาชนเนี่ยถ้าดูแอปเนี่ยรู้เลยว่าถ้าแตกมาจะมาถึงบ้านท่านหรือไม่อย่างไรและเมื่อไหร่ครับผม เราสามารถบอกล่วงหน้าได้เจ็ดวันแต่ถ้าเกิด accuracy แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณหนึ่งวันล่วงหน้าซึ่งเพียงพอแต่ถ้าเกิดเกิดแบบเมื่อกี้มันอุบัติเหตุนะครับอุบัติเหตุเนี่ยไม่มีอะไรเกิดแต่เมื่อเกิดมาปุ๊บประชาชนอยากรู้ว่าจะขนของออกจากบ้านไปที่ไหนนะครับเราเป็นหน่วยเดียวที่เราสามารถศึกษาพฤติการน้ำมา ยี่สิบ ปีครับท่านแต่สามารถบอกได้เลยว่าถ้าน้ำท่วมบ้านท่านในจุดนี้ท่านต้องไปที่ไหนนะครับซึ่งจะเป็นจุดที่ว่าที่เป็นจุดเหล่านี้ครับที่สามารถแจ้งได้ว่าพื้นที่ในการอพยพใช่ใช่ครับผมก็บอกได้เลยเจ็ดวันครับผม
จุดปลอดภัยอ่า ค่ะ
ส่วนอื่นๆก็จะเป็นการอัปเดตแล้วก็มีการประมวลผลมาอันนี้เป็นของวิภา
ซิสต้าค่ะของตัวเองแล้วไปผสมกับของคนอื่นด้วยไหมที่เก็บข้อมูลด้วยกันด้วยใช่ไหมคะอ๋อแล้วมาประมวลผล
ครับ ด้วยครับ ด้วยครับ เป็นการ ประยุกต์ครับผมเป็นการข้อมูลเอาประยุกต์ข้อมูลดาวเทียมข้อมูล Big Data และข้อมูล สาม ดี ครับผมที่เรามีมากกว่าอื่นคือเป็น สาม ดี คือมันจะรู้ว่า terrain เป็นยังไงและทิศทางน้ำเป็นไงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้ามีภาพถ่ายดาวเทียมจะรู้ว่าอาคารบ้านช่องไหนบล็อกทางน้ำบ้าง พอถ้ามันบล็อกทางน้ำปุ๊บเราก็สามารถคาดการณ์ได้ว่ามันท่วมแน่นอนเพราะมันถูกบล็อกอยู่ถูกไหมครับ
จริงๆช่วยวางแผนเวลาทำเมืองด้วยเนาะไอ้ตรงที่จะปรับเมืองเนี้ยเพราะบางทีแบบท่วมตรงนี้เราเราแก้แค่ตรงนี้เดี๋ยวมันท่วมตรง
ครับผม ใช่ครับ ถูกต้องบางทีมันสร้างบล็อกทางน้ำนะครับท่านมันก็เลย ครับขอบคุณครับท่าน
นวัตกรรมสุดท้ายค่ะอาจารย์สนองจากจุฬา
เอ่อผลงานการวิจัยของเราครับ งานชื่อว่า Agent ยี่สิบเก้า หรือ Agent ยี่สิบเก้า ครับ เป็นสารป้องกันเชื้อราที่เป็น copper compound นะครับ ซึ่งสารตัวนี้ครับมีคุณสมบัติพิเศษ เป็นนวัตกรรมพร้อมใช้ที่ทางทีมวิจัยครับทำร่วมกับสำนักงานวิจัยแห่งชาติ แล้วก็มีความพร้อมในการที่จะลงพื้นที่จัดการกับปัญหาหลัง น้ำท่วมนะครับ เพราะว่าจริงๆปัญหาเรื่องเชื้อรามาแน่นอน สองถึงสาม วันหลังจากที่น้ำลด แล้วก็จะเป็นบ่อเกิดของปัญหาเรื่องสุขภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคทางเดินระบบหายใจ เราวางแผนครับที่จะไปช่วยไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโบราณสถานสถานที่ราชการวัดวาอารามนะครับ ซึ่งในวันที่ สามสิบ ครับทางทีมวิจัยก็จะลงพื้นที่ร่วมกันกับทางวช ในการนำเอาตัวสาร Agent ยี่สิบเก้า ครับไปช่วยประมาณ ห้าร้อย ลิตร ซึ่งสามารถไปละลายผสมใช้ได้ประมาณ ห้าหมื่น ลิตรนะครับในการจัดการกับปัญหาครับ
ขออนุญาต นักวิจัย เชิญ
ไปนิดนึงครับ
พร้อมครับ มองกล้องกลางนะครับ ครับหนึ่งสองสามพร้อมกันครับ
ขอบคุณครับ
จบ